องค์ใด พระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุท ใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ส หลีกในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ใน สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่า ทีปังกรเนี่ยนะก็เคยอธิบายไว้ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม ที่คาถาบอกว่าอเนกชาติสังสารังเนี่ยนะ ในหน้าเช่นในหน้า สามร้อยสิบสี่ของพระพุทธเจ้าโกณฑัญญะเนี่ยนะว่า เราแสวงหาตัณหานายช่างผู้สร้างเรือน เมื่อไม่พบเนี่ยนะไม่พบด้วยญาณนะคำว่าพบไม่ใช่โอ้เนี่ยชอบไม่ใช่พบแบบนั้นพบด้วยมรรคญาณเนี่ยเมื่อแสวงหาตัณหาด้วยมรรคญาณโดยเฉพาะอรหัตตมรรคเนี่ยเมื่อไม่รู้จักตัณหาด้วยอรหัตตมรรคจึงต้องท่องเที่ยวไปตลอดชาติสงสารเป็นอันมาก เพราะว่าตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพก็เป็นปัจจัยจึงมีชาติชรามรณะเป็นต้นเพราะฉะนั้นชาติความเกิดบ่อยๆเนี่ยเป็นทุกข์ ดูก่อนตัณหานายช่างผู้สร้างเรือนบัดนี้ท่านเราเห็นท่านแล้วเห็นด้วยโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคตั้งแต่นี้ไปหลังจากอรหัตตมรรคเกิดขึ้นท่านจะสร้างเรือนคือชาติชรามรณะให้ไม่ได้อีกแล้วโครงเรือนทั้งหมดคือกรรมเนี่ยของท่านเราก็หักหมดแล้วยอดเรือนคืออวิชชาเราก็รื้อแล้วจิตของเราถึงแล้วซึ่งธรรมที่สิ้นตัณหา เนี่ยนะจิตของเราเนี่ยนะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ถึงอรหัตผลแล้ว ก็เปรียบเหมือนว่าใครใครย่อมไม่รู้คติความเป็นไปของดวงไฟที่ลุกโพลง ดวงไฟที่ถูกฟาดด้วยค้อนเหล็กแล้วสงบลงไปโดยลำดับฉันใด ถ้าดับไฟแล้วเนี่ยนะไฟหายไปไหนหมด เอวังสัมมาวิมุตตานังกามะพล กามะโทตคาติรินังเนี่ยนะ ปัญญาเปตุงคตีนัตถิปัตตานังอจลังสุขัง ไม่มีใครจะล่วงรู้คติความไปของท่านผู้หลุดพ้นโดยชอบผู้ข้ามพ้นพันธะและโอคะคือกามผู้ถึงความสุขอันไม่หวั่นไหวได้ก็ฉันนั้นใครเนาะจะรู้ว่าสมมติว่าอย่างดวงอาทิตย์ลับไปเนี่ยแสงสว่างหายไปอยู่ที่ไหน ก็ใครๆก็ไม่รู้ที่ไปฉันใดพระอรหันต์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เสร็จแล้วพระองค์ก็ยับยั้งอยู่บริเวณต้นตระโพใกล้ๆสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เจ็ดสัปดาห์ รับอาราธนาของท้าวมหาพรหม นะคือสัปดาห์ที่แปดเป็นปกติของพระพุทธเจ้าทุกองค์ขวนขวายที่จะไม่แสดงเรียกว่าเห็นความลึกซึ้งของพระธรรมเห็นความติดข้องอาลัยในกามของสัตว์ทั้งหลายก็น้อมไปเพื่อไม่แสดงธรรมพระองค์ก็มาอาราธนาให้พระองค์แสดงธรรมพระองค์ก็รับคำอาราธนาตรวจดูอุปนิสัยสมบัติของพระขันธกุมารกนิตภาดาน้องต่างมารดาของพระองค์และพระติสสกุมารบุตรปุโรหิตพระองค์ก็ไปทางอากาศซึ่งพระพุทธเจ้าโดยมากก็ไปแสดงธรรมจักรนั้นไปทางอากาศ ก็พระองค์ก็เสด็จลงที่เขมะมิคทายวัน พระองค์ก็ใช้ให้พนักงานเฝ้าอุทยานไปเรียกท่านทั้งสองนั้นมาแล้วก็ประกาศพระธรรมจักรท่ามกลางบริวารเหล่านั้น ครั้งนั้นเป็นธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์ทั้งหลายหาประมาณไม่ได้โดยเฉพาะเทวดาเนี่ยบรรลุตามหาประมาณไม่ได้ สิ่งที่น่าคิดอีกอันหนึ่งก็คือบอกว่า พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆเนี่ยโดยมากจะแสดงให้ผู้ที่ออกบวชพร้อมกันแต่ชุดนี้ไม่ได้แสดงให้ผู้ที่บวชพร้อมกันบรรลุเลยไปแสดงให้โน่นน่ะคนที่อยู่ที่วังนั่นแหละไปเรียกจากวังมาฟังธรรมเลย บรรลุหมดเลยพวกนั้นน่ะ นะพวกพวกที่ออกเป็นนักบวชแสดงว่าตอนนั้นน่ะมัวแต่ทำอะไรอยู่ไม่ทราบก็เลยยังบรรลุทีหลังแต่ก็บรรลุอ่ะนะ ก็บอกว่าผู้ใดก็ตามที่อุทิศ นะนะติดตามผู้ที่เป็นพระพุทธเจ้ามุ่งตรงต่อพระพุทธเจ้าหรือผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเชื่อเถอะบุคคลเหล่านั้นพระพุทธเจ้าหรือผู้ที่ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้าท้ายที่สุดท่านก็ช่วยได้หมดนะขอให้มีทิศทางอยู่ในทิศทางเดียวกันว่างั้นอย่างใครที่มีแนวทางตามพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะท่านเหล่านั้นตรัสรู้หมดเลยหรือผู้ใดอย่างพวกนักบวชที่บวชอุทิศพระพุทธเจ้าบุคคลเหล่านั้นบรรลุหมดเลย นะขอให้นั้นพุทธังสรณังคัจฉามิเอาไว้ให้แน่นหนาแข็งแรงนะจะได้ตรัสรู้ในอนาคตต่อไปนะนะอนาคตก็ถ้าขณะนี้บรรลุได้ก็ไปก่อนเถอะว่างั้นนะนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าในพุทธวงศ์ว่าต่อจากสมัยพระปุสสะพุทธเจ้าเนี่ยนะเมื่อเก้าสิบสองกัปหลังจากนั้นมากัปที่เก้าสิบเอ็ดก็มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีผู้สูงสุดแห่งสัตว์สองเท้า ผู้มีจักษุ อุบัติขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าทำลายอวิชชาคือกระเปาะคืออวิชชาบรรลุโพธิญาณอันสูงสุดพระองค์ก็เสด็จไปยังกรุงพันธุมดีเพื่อประกาศพระธรรมจักร พระผู้นำครั้นทรงประกาศพระธรรมจักรแล้วยังกุมารทั้งสองให้ตรัสรู้แล้วอภิสมัยครั้งที่หนึ่งไม่จำต้องกล่าวจำนวนผู้บรรลุ นะโดยเฉพาะเทวดาเนี่ยนับไม่ได้ ไม่รู้จะเอาตัวเลขไหนมานับบรรลุมากมายอะนะบรรลุเกินกว่าจะนั่งมานั่งนับว่าเท่าไหร่ว่างั้นเถอะ หลุดมาได้ยังไงไม่รู้นะลุงเรือง นะ เขาบรรลุจนเขาจนไม่รู้ขี้เกียจนับว่างั้นไม่ต้องนับหรอกบรรลุเยอะแยะไปหมดเลย ก็ยังหลุดมาจนได้อีกนะ แสดงว่าตอนนั้นนี่ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย พวกเรานี่อย่าคิดว่าโปรดง่ายนะนะพระพุทธเจ้าผ่านไปตั้งหลายองค์ก็โปรดพวกเราไม่ขึ้นใช่ไหมตอนนั้นนะโปรดได้ได้ได้แต่สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างอุปนิสัยก็ได้เท่านั้นแหละหลายๆอย่างก็รู้ว่าดีทำไหมว่าเอาไว้ก่อน นะ จริงนะอย่างวันนี้บอกโอ้ยวันนี้อันนี้ดีไหมบอกดีเอาไหมเอาไว้ก่อน นะนะบอกโอ้อภิธรรมนะดีมากเลยเรียนเลยไหมบอกเอาไว้ก่อนเถอะ นะ ใช่ไหมบอกว่าอ้าวไปไหว้พุทธคยาดีไหมดีไปเลยไหมบอกเอาไว้ก่อนเนี่ยนะคือพวกแบบเนี้ยมันก็เลยก็เลยเนี่ยแหละรุ่น ก็หาเหตุผลอธิบายได้หมดนะเหตุผลอธิบายว่าทำไมตัวเองยังไม่บรรลุว่างั้นเอาบรรลุอธิบายได้หมดเลยเก่งจริงๆเลยนะเรียกว่าอะไรนะหาข้อแม้ที่จะต้องอยู่ในวัฏฏะต่อไปจนได้ อย่างบอกก็เรามันปุถุชนว่างั้นนะโอ้ยพวกนี้อนุรักษ์นิยมก็เลยรักษาความเป็นปุถุชนยินดีแห่งภาวะความเป็นปุถุชนได้นานเพราะฉะนั้นอะไรที่เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปเถอะอันไหนแก้ไขได้ก็แก้ไปเถอะจะอนุรักษ์ไว้ทำไมเนี่ยนะมีอะไรสักก้อนหนึ่งที่มันเหม็นๆอยู่บนหน้าผากไม่ต้องรักษาไว้หรอก คือพูดถึงพระโพธิสัตว์เนี่ยนะขออภัยพระพุทธเจ้าได้โปรดกุมารทั้งสองคือขันธราชโอรสและขันขันธราชโอรสนั้นเป็นน้องต่างมารดาของพระองค์ติสสะกุมารบุตรปุโรหิตให้ตรัสรู้ ต่อมาครั้งที่สองเนี่ยนะว่าพระองค์ก็ยังภิกษุ แปดหมื่นสี่พัน ที่ออกบวชตามพระขันธราชโอรสและติสสะกุมารบุตรปุโรหิตให้ดื่มอมตะธรรมอันนี้เป็นอภิสมัยการตรัสรู้ครั้งที่ สอง ที่พระองค์ตรัสว่าพระผู้มีพระยศประมาณมิได้ ก็ตรัสรู้ครั้งแรกหาประมาณไม่ได้แล้วยศของพระองค์จะเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือบุคคลที่ตรัสรู้ธรรมเนี่ยนะทุกคนถือว่าเป็นที่ตั้งแห่งยศของพระองค์หรือเรียกว่าเป็นลูกน้องพระองค์หมดเป็นลูกศิษย์พระองค์หมดเป็นสาวกของพระองค์หมดพระองค์ก็เลยมียศหาประมาณไม่ได้ตามจำนวนผู้ตรัสรู้ พระองค์นั้นพระพุทธเจ้าผู้มียศหาประมาณไม่ได้พระองค์นั้นทรงประกาศพระธรรมจักรณเขมิอ่ะนะขอไปเคมิ เคมิกทายวันนั้นนะนะอ่านไม่จบประโยคไม่รู้เรื่องเลยนะเคมิกทายวัน อภิสมัยครั้งที่สองได้มีแก่สัตว์ แปดหมื่นสี่พัน นะเยอะนะ จารุจตุราสีติสหัสสานิเนี่ยนะ ก็คืออะไรนะอย่างที่เราสวด จตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะก็คืออนุภาพแห่งพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้ผู้ที่ตรัสรู้ก็ แปดหมื่นสี่พัน ก็คือพวกบุรุษที่รับใช้พระวิปัสสีกุมารนั่นเองบุรุษเหล่านั้น ไปยังที่รับใช้พระวิปัสสีกุมารแต่เช้าพอไม่เห็นกุมารก็กลับไปเพื่อกินอาหารเช้ากินอาหารเช้าแล้วก็ถามมันว่าพระกุมารอยู่ที่ไหน จากนั้นก็ฟังข่าวว่าเสด็จไปยังที่พระราชอุทยานก็พากันออกไปด้วยหวังว่าจักพบพระองค์นะที่ราชอุทยานเห็นสารถีของพระองค์กลับมาทราบว่าพระราชกุมารทรงผนวดแล้วก็เปลื้องอาภรณ์ทั้งหมดในสถานที่ฟังข่าวนั่นเอง ก็ให้ไปนำผ้ากาสายะมาจากตลาดปลงผมและหนวดพากันบวชตามบุรุษเหล่านั้นครั้นบวชแล้วก็พากันไปแวดล้อมพระมหาบุรุษคือก่อนไม่บวชก็แหมคอยรับใช้นะพอได้ข่าวว่าบวชบวชตามทันทีเลยตามไปคอยรับใช้ จากนั้นพระวิปัสสีโพธิสัตว์ดำริว่าเมื่อเราบำเพ็ญความเพียรเนี่ยนะถ้ายังคลุกคลีอยู่ข้อนี้ไม่สมควร คนเหล่านี้แต่ก่อนเป็นคฤหัสถ์ก็พากันมาแวดล้อมเราอย่างนั้นประโยชน์อะไรด้วยคนหมู่นี้ พระองค์ก็ระอาเบื่อหน่ายการคลุกคลีด้วยหมู่ดำริว่าจะไปเสียวันนี้แหละขนาดเป็นนักบวชอยู่ด้วยกันนะบอกโอ้โหพวกมากนะเมื่อก่อนก็ไม่บวชก็อยู่ด้วยกันบวชเสร็จแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแยกกันอยู่เถอะก็เลยคิดว่าวันนี้ยังไม่ใช่เวลาเอาเถอะเราจะไปในวัน ถ้าเราไปวันนี้คนเหล่านี้ก็จะรู้กันหมด ถ้าเราหนีไปวันนี้นะพวกนี้ก็ตามไปหมดอีกแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปในวันนั้นนั่นเองมนุษย์ชาวบ้านในตำบลหนึ่งเช่นเดียวกับตำบลอุรุอุรุเวลคามได้จัดแจงข้าวมธุปายาสอย่างเดียวเพื่อบรรพชิต แปดหมื่นสี่พัน เหล่านั้นและพระมหาบุรุษ ในวันรุ่งขึ้นเป็นวันวิสาขปุรมีพระวิปัสสีมหาบุรุษเสวยภัตตาหารกับชนที่บวชเหล่านั้นในวันนั้นแล้ว เสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังสถานที่ประทับณที่นั้นบรรพชิตเหล่านั้นแสดงวัดแด่พระมหาบุรุษแล้วก็พากันเข้าไปยังสถานที่อยู่กลางคืนและที่พักกลางวันของตนของตน แม้พระโพธิสัตว์ก็เสด็จเข้าไปสู่บรรณศาลาประทับนั่งพระองค์ดำริว่าวันนี้เป็นเวลาเหมาะที่จะออกไปก็ เสด็จออกอภิเนษกรมเปิดประตูบรรณศาลาบ่ายประพักไปยังโพธิมันทสถาน เป็นปกติอยู่ว่าบรรพชิตเหล่านั้นเวลาเย็นเนี่ยนะ ก็พากันไปยังที่ปรนิบัติพระโพธิสัตว์นั่งห้อมล้อมบรรณศาลากล่าวว่าวิกาลมืดค่ำแล้วตรวจกันดูเถอะเปิดประตูบรรณศาลาก็ไม่พบพระองค์คิดกันว่าพระมหาบุรุษพากันไปไหนหนอ แล้วก็ยังไม่พากันติดตามเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนยังไม่ตามไปหาหรอกคิดว่าพระมหาบุรุษนี้เห็นทีจะเบื่ออยู่การอยู่เป็นหมู่เป็นแน่รู้เลยสงสัยเบื่อพวกเราแน่นอนนะท่านหนีไปแล้ว แสดงว่าท่านประสงค์จะอยู่ตามลำพัง เพราะฉะนั้นพวกเราคอยพบท่านตอนท่านเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นก็แล้วกันถ้ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าเปิดโอกาสให้ท่านไปเพื่อได้ตรัสรู้ให้วิเวกบ้างเถอะเขาก็เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็เลยพากันออกจาริกมุ่งหน้าภายในชมพูทวีป ลำดับนั้นบรรพชิตเหล่านั้นฟังข่าวว่าเขาว่าวิปัสสีกุมารเนี่ยได้ถึงความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ประกาศพระธรรมจักร ก็เลยประชุมกันที่เขมิยคทายวันกรุงพันธุวดี ราชธานีโดยลำดับติดตามไปเฝ้าเลยนะ ก็เพราะว่าบวชเชื่อว่าท่านผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าออกบวชใช่ไหมตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านเป็นนักบวชท่านก็เบื่อหน่ายในการคลุกคลีก็หนีไปจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าบัดนี้ได้ข่าวว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็เข้าไปเพื่อฟังธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแสดงธรรมโปรดบรรพชิตเหล่านั้นครั้งนั้นธรรมาภิสมัยการตรัสรู้ธรรมก็ได้มีแก่ภิกษุ แปดหมื่นสี่พัน นั้นเป็นอภิสมัยครั้งที่สามอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่า บุรุษ แปดหมื่นสี่พัน บวชตามพระวิปัสสีสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระจักษุแสดงธรรมโปรดบรรพชิตเหล่านั้นซึ่งมาถึงอารามบรรพชิตแม้เหล่านั้นฟังธรรมของพระองค์ซึ่งตรัสประทานโดยอาการทั้งปวงก็บรรลุธรรมอันประเสริฐอภิสมัยครั้งที่สามก็ได้มีแก่บรรพชิตเหล่านั้น ก็คำว่าพระองค์แสดงธรรมโปรดก็คือแสดงธรรมตามอุปนิสัยเนี่ยนะว่าเขามีอุปนิสัยอย่างไรพระองค์ก็แสดงธรรมไปตามนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าวิปัสสีประทับนั่งท่ามกลางภิกษุแปดแสนขออภัยภิกษุ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน เนี่ยนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ซึ่งบวชตามพระวิปัสสีพุทธเจ้าและพระอัครสาวกณเขมมิกทายวันยกโอวาทปาติโมกข์ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่า ขันตีปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัปพชิโตปรูปคาตีนะสมโนโหติปรังวิเหทยันโต สัพพปาปัสสะกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง อนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตสมิงปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานาสาสนัง ขันติปรมังตโปตีติขาพระพุทธเจ้าตรัส ขันติเนี่ยนะตีติขาขันติหรือขันติคือความอดกลั้นนี่ว่าเป็นตบะอย่างยิ่ง นะขันตินี่แหละเรียกว่าตบะเครื่องเผาบาปเผาอกุศลสูงสุดไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับขันติเนี่ยนะขันตินี่ยิ่งใหญ่มากเป็นตบะเครื่องขจัดความเศร้าหมองทุกชนิดขจัดเครื่องเลวร้ายโดยประการทั้งปวง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานนี้เป็นบรมธรรม นะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสว่านิพพานเนี่ยเป็นบรมธรรมเป็นธรรมที่สูงสุดบรมประมังประมัตนะเป็นประมัตธรรมหรือเป็นธรรมที่เป็นประโยชน์สูงสุดเป็นธรรมที่สูงสุดอย่างที่พระองค์บอกอยู่แล้วว่าในบรรดาธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นสังคตะอสังคตะมีประมาณเท่าใด พระนิพพานเนี่ยเลิศกว่าธรรมทั้งมวลเหล่านั้นมันพระองค์ตรัสว่านิพพานเนี่ยเป็นเลิศ นะหิปัปปชิโตปรูปคาตีผู้ยังทำร้ายผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตหรือว่าเป็นหาเป็นบรรพชิตไม่ นะถ้ายังทำร้ายผู้อื่นอยู่ด้วยกาย นะสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย นะครับพี่อื่นจะแปลสำนวนเนี่ยนะถ้ายังยังทำร้ายผู้อื่นอยู่ก็เป็นบรรพชิตไม่ได้ถ้ายังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ก็ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตสัพพปาปัสสะกรณัง การไม่กระทำบาปไม่ทำอกุศลโดยประการทั้งปวงอันนี้เป็นชื่อของอธิศีลสิกขา กุศลสูปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อมอันนี้เป็นชื่อของอธิจิตตสิกขาสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วให้ขาวรอบอันนี้เป็นอธิปัญญาสิกขานะการสอนอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาทั้งหมดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเอตังพุทธานาสาสนัง อนุปวาโทอนุปวาโทอนุปคาโตเนี่ยนะ อนุปวาโทก็คือการไม่เข้าไปว่าร้าย อนุปคาโตการไม่เข้าไปทำร้ายปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวมในพระปาติโมกเนี่ยนะก็คือโอวสิกขาบทคือพระปาติโมกข์นะก็คือปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสามมนุยศสองนะปาจิตตีสามสิบนิสกิยปาจิตตีสามสิบปาจิตตีเก้าสิบสอง เป็นต้นเนี่ยเรียกว่าปาติโมกข์มันต้องสำรวมในพระตาปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง ความรู้จักประมาณในภัตตาหารรู้จักประมาณในการแสวงหารู้จักประมาณในการรับรู้จักปริมาณในการบริโภคในปัจจัยสี่ ปันตัญจะสยนาสนังการนั่งการนอนอยู่ในที่นั่งที่นอนที่สงัดปราศจากผู้คนเป็นต้นอธิจิตเตจะอาโยโคการตามประกอบความเพียรในอธิจิตคือเจริญอธิจิตทำจิตอย่างยิ่งให้เจริญขึ้นทั้งหมดเหล่านี้เอตังพุทธานาสาสนังทั้งหมดนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อมีสาวกสันนิบาตจะแสดงโอวาทปาติโมกข์เหล่านี้ คาถาปกคาถาปาติโมกข์อุเทศเหล่านี้เป็นของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยนะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะแสดงโอวาทพระปาติโมกข์ถ้าที่ใดที่ว่าพระพุทธเจ้าร่วมประชุมแสดงโอวาทปาแสดงปาติโมกข์หมายถึงโอวาทปาติโมกข์ถ้าภิกษุสวดกันเองเรียกว่าภิกขุปาติโมกข์นะ ภิกขุปาติโมกข์ก็อย่างเช่นอะไรสุนาตุเมพันเตสังโฆอชุโพสโทปนารโสอย่างวันเนี้ยเป็นวันที่พระภิกษุท่านแสดงปาติโมกข์กันเนี่ยนะทุกสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำแห่งปักนะก็ทุกสิบสี่วันหรือสิบห้าวันก็จะฟังโอวาทปาติโมกข์แสดง ปาติโมกขุเทศนิทานกุเทศปาราชิกกุเทศสังฆาทิเสสุเทศอนิยตุเทศแล้วก็อุเทศที่เหลือเนี่ยนะก็จะมีการยกขึ้นมาแสดงในวันสิบสี่ค่ำและสิบห้าค่ำสำหรับพระภิกษุที่ประชุมกันสี่รูปขึ้นไปอันนี้เป็นข้อวัดเป็นสิ่งที่พระภิกษุทั้งมวลต้องปฏิบัติเนี่ยนะ ส่วนสาวกสันนิบาตครั้งที่สองก็มีจำนวนภิกษุหนึ่งแสนเห็นยมกะปาฏิหาริย์เนี่ยนะที่พระองค์แสดงปาฏิหาริย์เป็นคู่คู่ที่เป็นอาสาธารณญาณเป็นความสามารถเฉพาะของพระพุทธเจ้าพอเห็นแล้วก็เลื่อมใสได้ฟังธรรมก็บวช ครั้งพระกนิตภาดาสามพระองค์ต่างมารดาของพระวิปัสสีพุทธเจ้านะไปปราบปัจจันตะประเทศให้สงบคล้ายๆกับใครคล้ายๆกับพระชฎิลสามพี่น้องอะนะ ได้รับพระราชทานพรด้วยการทำบุญทำนุบำรุงพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็นำเสด็จมาสู่พระนครของพระองค์และก็บำรุง พระองค์สดับพระธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็ผนวดพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งท่ามกลางภิกษุแปดล้านเหล่านั้นก็แสดงธรรม นะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงณเขมิกทายวันนั้นเป็นสันนิบาตครั้งที่สามเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าเหตุการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับพระวิปัสสีพุทธเจ้าว่า พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่มีสันนิบาตการประชุมพระสาวกผู้ขีณาสพไร้มนทินมีจิตสงบผู้คงที่สามครั้ง การประชุมพระสาวกหกล้านแปดแสนเป็นสันนิบาตครั้งหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหนึ่งแสน นะครั้งที่สามแปดหมื่นเนี่ยนะ นะก็มีสันนิบาตการประชุมสาวกสามครั้ง พระสัมพุทธเจ้าทรงรุ่งโรจน์ท่ามกลางหมู่ภิกษุณเขมิกทายวันเหล่านั้นก็คือพระองค์ผู้รุ่งโรจน์แปลว่าสว่างไสวเพราะไม่มีพระภิกษุเหล่าใดที่มีรัศมีออกจากกายพระองค์เนี่ยรุ่งโรจน์ด้วยแสงสว่างแห่งรัศมีทางร่างกายและปัญญาทางจิตใจ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยนะเป็นพญานาคชื่อว่าอตุละมีฤทธานุภาพมากมีนาคหลายแสนโกฏเป็นบริวารก็อย่างที่กล่าวนะถ้าท่านนาคเหล่านั้นแปลงร่างเป็นงูหมดเนี่ยยุ่ยเยี่ยยุ่ยเยี่ยหมดเลยนะ มีนะไปอ่านในอะไรนะ ภูริทัตตชาดกแหมพญานาคมากวนเมืองกาสีเข้าในตอนนั้นเนี่ย พญานาคนั้นเนี่ยนะแต่เป็นพญานาคที่มีบุญนะพญานาคที่เพื่อสร้างบุญไม่ใช่มาทำบาปพญานาคก็สร้างมณฑปอันสำเร็จด้วยรัตนะ แบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนอันมั่นคงผ่องแผ้วที่น่าดูเช่นเดียวกับดวงจันทร์เพื่อทำสักการะแด่พระทศพล พระทศพลพระองค์นั้นผู้มีกำลังที่ไม่มีผู้ใดเสมอมีศีลที่ไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์มีพระหฤทัยเยือกเย็นด้วยพระกรุณาพระพุทธเจ้าวิปัสสีพร้อมทั้งบริวารภิกษุสงฆ์ก็ไปเนี่ยนะ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็รับนิมนต์ให้พระองค์ประทับนั่งในมณฑปถวายมหาทานอันเหมาะแก่สมสมบัติทิพย์นะทำบุญตามสมควรที่ตัวเองจะจัดสรรดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เจ็ดวัน แล้วก็ได้ถวายตั่งทองขจิตด้วยรัตนะเจ็ดอันรุ่งเรือง ด้วยประกายโชติช่วงแห่งมณีต่างๆสมควรยิ่งใหญ่นะทุกอย่างเนี่ยจัดให้มันที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้งนั้นพระวิปัสสีพุทธเจ้าก็ทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นเวลาจบอนุโมทนาปีตทานทานที่ที่บูชาด้วยที่นั่งนะปีถะคือที่นั่ง พระองค์ก็อนุโมทนาว่าเก้าสิบเอ็ดกัปนับแต่กัปนี้ไป รออีกหน่อยนะเก้าสิบเอ็ดกัปท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าไม่นานนะแค่เก้าสิบเอ็ดกัปเองนะไม่นานเท่าไหร่ นะเพราะว่าน้ำตามากกว่านี้อยู่แล้วทนอยู่ตั้งแต่ตั้งมากมายเนี่ยนะของเราบอกอุ้ยนานเกินไปปัญหาว่าอีกเก้าสิบเอ็ดกัปจะได้บรรลุหรือเปล่าอะไรมารับรองกันนะทำท่าว่าเหมือนนานนะที่ไหนได้ยาวกว่านั้นอีกนะอุ้ยไกลจังเลยตั้งสองกิโลที่จริงคุณยังเดินอีกพันโยชน์เหมือนกันนะนะ พระพระพุทธเจ้าเล่าให้พระสารีบุตรฟังนะนะคือคือในการแสดงพุทธวงศ์เนี่ยถือพระสารีบุตรเป็นผู้ฟังหลักนะผู้อื่นก็ฟังตามไปว่างั้น พระองค์ก็บอกว่าสมัยนั้นเราเป็นพญานาคชื่อว่าอตุละมีฤทธิ์มากมีบุญทรงรัศมีโชติช่วง ครั้งนั้นเราเวทล้อมด้วยนาคหลายโกฏบรรเลงทิพดนตรีเข้าไปเฝ้าพระผู้เจริญที่สุดในโลก ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วก็นิมนต์พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้นำโลกได้ถวายตั่งทองอันขจิตด้วยรัตนะคือแก้วมณีและแก้วมุกดาประดับด้วยอาภรณ์ทุกอย่างแด่พระผู้เป็นพระธรรมราชา พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ประทับนั่งท่ามกลางภิกษุสงฆ์พยากรณ์เราว่าเก้าสิบเอ็ดกัปนับแต่กัปนี้ไปท่านจักได้เป็นพระพุทธเจ้า รายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก็อย่างที่เราเคยฟังมา พระโพธิสัตว์พอได้รับฟังพระดำรัสพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าวิปัสสีก็ยิ่งมีจิตเลื่อมใส อธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งยวดยิ่งขึ้นไปเพื่อบำเพ็ญบารมีทั้งสิบให้บริบูรณ์ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับพระวิปัสสีพุทธเจ้ามีว่าพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้นมีนครที่เกิดชื่อว่าพันธุวดีพระพุทธบิดาพระเจ้าพันธุมาพระพุทธมารดาพระนางพันธุมดีพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทรงมีพระอัครสาวกชื่อว่าพระคันดะและพระติสสะพระพุทธอุปถากชื่อว่าพระอโศกะมีอัครสาวิกาชื่อว่าพระจันทาและพระจันทมิตาโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้นปาตลีพระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้นำโลกสูงแปดสิบศอกพระรัศมีของพระองค์แล่นไปโดยรอบเจ็ดโยชน์ ในยุคนั้นมนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี พระชนมายุของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็มีชนมายุยืนถึงเพียงนั้นก็ยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะสงสาร พระพุทธเจ้าวิปัสสีเปลื้องเทวดาและมนุษย์เป็นอันมากจากเครื่องผูก นะคือสังโยชน์สิบบอกทางและไม่ใช่ทาง กับพวกปุถุชนที่เหลือหมายความว่าผู้ใดพอจะบรรลุได้พระองค์สอนให้บรรลุเลยถ้าผู้ใดที่ยังไม่บรรลุได้นะไม่สามารถจะบรรลุในชาตินั้นได้พระองค์ก็กำหนดแนวทางวางทิศทางให้เขาได้ตรัสรู้ในอนาคต พระองค์และพระสาวกสำแดงแสงสว่างด้วยปัญญาแสดงอมตะบทคือพระนิพพานรุ่งโรจน์สว่างไสวด้วยปัญญาแล้วก็ดับขันธปรินิพพานเหมือนกองไฟโพลงแล้วก็ดับไปฉะนั้น พระวรฤทธิ์อันเลิศพระบุญญาธิการอันประเสริฐพระวรลักษณ์อันบานเต็มที่แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวไปแล้วนั้น ก็อันตรธานไปสิ้นสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็ว่างเปล่าแน่แท้ บทว่ามัคคามัคคัญจะอาจิคิแปลว่าพระองค์ทรงบอกปุถุชนที่เหลือวันนี้เป็นมัชฌิมาปฏิปทานะจงปฏิบัติไปตามสัมมาทิฏฐิไปเถอะปฏิบัติตามสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินะอย่าปฏิบัติตามอุเฉททิฏฐิอย่าปฏิบัติตามแนวสัสสตทิฏฐิขอให้ปฏิบัติในตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเพื่อบรรลุอมตะธรรม นะเพราะว่าการทำตนให้ลำบากก็ไม่ใช่ทางนะการแสวงหากามสุขก็ไม่ใช่ทางแต่มัชฌิมาปฏิปทานั้นเป็นหนทางเมื่อพระองค์ แสดงแสงสว่างด้วยอนุภาพมรรคญาณและแสงสว่างคือวิปัสสนาญาณแล้วนะด้วยพุทธานุภาพเหล่านั้นเนี่ยนะเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าสรรพสัตว์ ฝ่ายพระองค์ผู้รุ่งโรจน์รุ่งเรืองเต็มที่ผู้มีฤทธิ์มากบุญมีบุญมาก ลักษณะที่งดงามประดับงดงามอย่างเต็มที่ มหาปุริสลักษณะสามสิบสองอนุพยัญชนะแปดสิบนนะศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะคุณธรรมเหล่านี้ก็อันตรธานไปจากโลกสังขารทั้งหลายก็ว่างเปล่าแน่แท้ จวบจนบัดนี้ถ้าเราไม่อ่านพระสูตรไม่อ่านพระไตรปิฎกแทบไม่เหลือเลยว่าเคยมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีย่อลงมาก็นะโมพุทธายะขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์เจ็ดพระองค์องค์ไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ยนะ ถ้าเราเรียนพุทธวงศ์อย่างนี้แล้วก็อาจจะค่อยๆระลึกแต่ถ้าเรียนมหาประธานสูตรถ้าเรียนมหาประธานสูตรต่อไปในทีฆนิกายมหาวรรคเนี่ยนะมหาประธานสูตรก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์คือวิปัสสีสิกขีเวสสภูกกุสันทะโกนาคมนะและพระพุทธเจ้ากัสสปะแต่ข้อความในพุทธวงศ์เนี่ยนะผ่านพ้นไปแล้ว นะทั้งหมดมียี่สิบสี่พระองค์นะเอ่อยี่สิบห้าพระองค์รวมทั้งพระองค์ของเราหรือเปล่า นะรวมยี่สิบห้าพระองค์รวมทั้งพระองค์ของเราบัดนี้เรียนไปแล้ว สิบเก้าพระองค์ เหลืออีกเท่าไหร่ อีกเจ็ดพระองค์ เจ็ดพระองค์อ่ะเจ็ดพระองค์บวกกับพระพุทธเจ้าของเราคือเหลืออีกเจ็ดพระองค์อ่ะ สิกขีเวสภูกกูสันทะโกนาคมนะกัสสปะโคตมะหกองค์เนาะ หกองค์นับได้ยังไงตั้งเจ็ดองค์นะโอ้ยคณิตศาสตร์ก็ตกบอกโอ้หมดเวลาแล้ว หนักๆเข้าจะบวชเลขไม่ถูกแล้ว แสดงว่าหมดเวลาได้เวลาพักผ่อนนะนะท้ายที่สุดของพระธรรมที่ได้ยกมากล่าวเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้าพระนามว่า พระพุทธเจ้าผุสสะนะอะไรมั่งผุสสะเป็นต้นมาเนี่ยนะนะบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้รับฟังศึกษาเล่าเรียนและตั้งใจที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเหล่านี้ขอบุญกุศลเหล่านี้ขอให้พวกเราทั้งหลายปราศจากทุกโศกโรคเวร
สมดับระทมด้วยพระธรรม